สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะอาหารการกินสุดสัปดาห์นี้เรียกว่าเป็นเรื่องที่ทำร้ายจิตใจคอชาไข่มุกอย่างดิฉันที่สุดเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่ามีคำเตือนค่ะของนักวิจัยในต่างประเทศนะคะ ที่ออกมาบอกว่าการกินเม็ดไข่มุกหนึบหนับหนึบหนับเข้าไปมากๆเนี่ยเสี่ยงเป็นมะเร็งได้นะคะ
แย่เลยครับเพิ่งกินไปเมื่อวาน หลายคนบอกว่าถ้าเกิดมีวิจัยออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเราเลิกกินไข่มุกแล้วก็มากินเป็นน้ำหวานเป็นชากาแฟเพียวๆก็ได้แต่ว่านี่ก็ต้องน่ากลัวเหมือนกันนะครับเพราะว่าวัยรุ่นไทยเดี๋ยวนี้ก็มีภาวะอ้วนลงพุงกันมากเห็นไปไหนต่อไหนเนี่ยถือแก้วน้ำหวานกันคนละแก้วสองแก้วเยอะไปหมดเลย
ใช่ค่ะยิ่งตอนนี้เนี่ยนะคะมีหลากหลายยี่ห้อให้ได้เลือกซื้อเลือกชิมกันเนี่ยนะคะ
ครับ
ซึ่งก่อนที่จะไปหาคำตอบว่าทำไมกินเม็ดไข่มุกเข้าไปมากๆเนี่ยเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งได้นะคะ ไปดูอุบัติการโรคอ้วนค่ะ ซึ่งเกิดจากการกินน้ำหวานของเด็กไทยกันก่อนนะคะ
ครับ
โดยจากข้อมูลบอกว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาค่ะ ประเทศที่มีการเพิ่มจำนวนเด็กอ้วนมากที่สุดในโลกนะคะ มีรายงานว่าเฉพาะช่วงระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาจำนวนเด็กก่อนวัยเรียนค่ะอ้วนเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 36 นะคะ แล้วก็เด็กวัยเรียนอายุ 6-13 ปีอ้วนเพิ่มขึ้นร้อยละ 15.5 นะคะ
ก็ถือเป็นตัวเลขที่น่าตกใจนะครับแล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่าปัญหาเด็กอ้วนเนี่ยส่วนหนึ่งเกิดจากกระแสบริโภคนิยมเครื่องดื่มตัวหนึ่งอย่างชานมไข่มุกเนี่ยแหละครับที่เราได้รับวัฒนธรรมการกินเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมาจากไต้หวันนะครับแล้วก็แพร่หลายกันไปทั่วโลกครับซึ่งที่ผ่านมาองค์การด้านสุขภาพและนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยการแพทย์อาคอนของเยอรมนีได้ออกโรงเตือนนะครับว่าการบริโภคเครื่องดื่มประเภทชานมไข่มุกเนี่ยครับที่หลายคนเนี่ยดื่มกันทุกวันหรือวันละมากกว่า1แก้วมีโอกาสที่จะทำให้เกิดโรคมะเร็งได้นะครับเนื่องจากจะมีสารที่เป็นตัวก่อมะเร็งปะปนอยู่นะครับ
ค่ะโดยรายงานตรวจพบว่าเม็ดไข่มุกที่เคี้ยวหนึบหนับนี้นะคะมีสารเคมีประเภทโพลีคลอริเนตไบฟินิลนะคะที่มีสารก่อมะเร็งปนอยู่ด้วย
ครับ
ทั้งนี้นะคะแม้จะมีการตรวจพบการเจือปนแต่ว่าก็ยังไม่มีรายงานถึงอุบัติเหตุหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นจากชาไข่มุกในประเทศเยอรมนีแต่อย่างใดสำหรับสารเคมีที่ว่านี้นะคะเป็นสารที่ละลายในน้ำได้น้อยค่ะแต่ว่าละลายในไขมันได้ดีแล้วก็สลายตัวได้ยากในสิ่งมีชีวิตนะคะหากเข้าสู่ร่างกายมนุษย์แล้วจะถูกขับออกมาได้บ้างตามระบบขับถ่ายในแต่ละวันแต่ว่าที่เหลือจะสะสมในร่างกายทีละน้อยนะคะ
ครับ เห็นบอกว่าถ้าเกิดใครที่มีอาการพิษขึ้นมานะครับจะเริ่มแสดงอาการในลักษณะตั้งแต่คลื่นไส้เหนื่อยง่ายเบื่ออาหารเกิดเป็นตุ่มฝีที่ผิวหนังขึ้นมาแล้วก็เล็บเนี่ยจะสีคล้ำไปจนถึงอาการขั้นรุนแรงก็คือทำให้เกิดความผิดปกติของระบบสืบพันธุ์ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายและอาจจะเป็นสาเหตุให้เกิดโรคมะเร็งได้ในที่สุดครับ
ค่ะแต่อย่าเพิ่งตกใจกันไปเลิกกินชาไข่มุกกันไปเลยเพราะว่า
ครับ
มีบางรายงานเหมือนกันเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะสารเคมีตัวนี้ที่เขาบอกว่าจะเป็นตัวทำให้เกิดมะเร็งเนี่ยไม่ได้อยู่ในตัวเม็ดไข่มุกแต่ว่าอาจจะเกิดจากขั้นตอนการผลิตค่ะก็คืออยู่ในพวกอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆในการผลิตนะคะเพราะฉะนั้นฟังไว้หน่อยก็ไม่เป็นไรแต่จะว่าไปเนี่ยงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยออกมาสักระยะเหมือนกันดิฉันเองก็ทราบมาเหมือนกันแต่ถามว่า
ครับ อืม ครับ
หยุดกินไหมก็ยังกินอยู่แหมก็ยังไงล่ะคะก็เนื้อมันหนุบหนับอร่อยดีนะชอบ
ก็เลือกร้านที่สะอาดนะครับแล้วก็ไว้วางใจได้ก็แล้วกันแล้วก็ถ้าเกิดมีคำเตือนออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับฟังไว้หน่อยก็ดีลดลงบ้างเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับก็จะช่วยลดอาการอ้วนลงพุง
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
บวมๆของหลายๆคนได้
<laughs> หลายคนจริงๆนะคะคือน้ำหนักขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลังจากที่กินทุกวันนะคะเรื่องนี้ค่ะนำมาจากบทความชาเย็นชาเขียวนักวิชา
ครับ
ขออภัยค่ะนักวิชาการออกมาเตือนว่าอาจจะทำวัยรุ่นลงพุงนะคะก็ออกมาพูดถึงชานมไข่มุกหรือเครื่องดื่มเย็นๆอื่นๆนะคะที่ผสมไข่มุกค่ะว่าส่วนผสมในการชงหลักๆนั่นก็คือน้ำตาลทรายครีมเทียมนมข้นหวานผงเครื่องดื่มสำเร็จรูปนะคะซึ่งมีการแต่งสีและก็กลิ่นออกมาเรียบร้อยแล้วซึ่งผลที่ตามมาก็คือสารที่ประกอบไปด้วยน้ำตาลแป้งและไขมันจำนวนมากนี้ค่ะก็เมื่อเข้าสู่ร่างกายก็จะถูกดูดซึมทันทีเลยนะคะ
ครับ แล้วก็ไอ้เจ้าไขมันเนี่ยครับจะถูกแปรสภาพไปเป็นไตรกลีเซอไรด์ซึ่งร่างกายจะนำไปสะสมไว้ตามอวัยวะส่วนต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามผนังหลอดเลือดนะครับจึงทำให้มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอ้วนโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดอุดตันแล้วก็โรคต่างๆตามมามากมายครับส่วนวิธีการป้องกันพูดง่ายแต่อาจจะทำยากนิดนึงก็คือดื่มให้น้อยลงไม่ดื่มถี่ติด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 กันมากนะครับแล้วก็เด็กเล็กอายุที่ต่ำกว่า4ขวบเนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงเพราะว่าไข่มุกที่ทำจากแป้งมันสำปะหลังเนี่ยเขาบอกว่ามีความเหนียวอาจจะเข้าไปติดตามหลอดลมของเด็กได้
โอ้อันนี้ระวังเลยนะคะ
ครับ
อ่ะไหนๆก็พูดถึงชาไข่มุกมาตั้งนานแล้วค่ะยังไม่ทราบเลยว่าเจ้าไข่มุกหนึบๆเนี่ยมันทำมาจากอะไรคำตอบนะคะอยู่ในบทความมารู้จักชานมไข่มุกค่ะในเว็บไซต์ mthai.com นะคะโดยชานมไข่มุกค่ะมีต้นกำเนิดนะคะมาจากประเทศไต้หวันค่ะชื่อภาษาจีนว่าจูเจินหน่ายฉานะคะแปลตามตัวว่าชานมไข่มุกนั่นเองค่ะแต่เดิมนะคะพ่อค้าแม่ขายในตลาดสดในไต้หวันนะคะได้นำแป้งมันสำปะหลังค่ะมาทำให้ชื้นแล้วก็นำตะแกรงเนี่ยนะคะมาร่อนค่ะจนกลายเป็นเม็ดสาคูสีดำขึ้นมาแล้วก็ลองนำมาต้มสุกเพื่อเอาไว้ใส่ในชานมนะคะ
ครับ ก็พอหน้าร้อนเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มเย็นๆเป็นชานมเย็นๆนะครับแล้วก็ใส่เจ้าเม็ดสาคูไอ้มุกตรงนี้ลงไปนะครับทำให้เกิดที่มาของเครื่องดื่มยอดฮิตไปทั่วโลกอย่างชานมไข่มุกนั่นเองโดยชานมไข่มุกในปัจจุบันเนี่ยในไต้หวันตอนนี้เขาจะมีกลุ่มของคนที่ทำเม็ดสาคูเนี่ยครับตั้งเป็นเหมือนโอท็อปเลยนะครับทำกันแทบทุกบ้านแล้วก็ต่อมาลูกหลานของพ่อค้าแม่ขายในตลาดเนี่ยก็นำสาคูตรงนี้ครับมาทำเป็นอุตสาหกรรมส่งออกเป็นเรื่องเป็นราวนะครับกลายเป็นธุรกิจพันล้านในระดับโลกไปแล้วครับส่วนคนไทยก็เริ่มรู้จักกับชานมไข่มุกหรือว่าชาไข่มุกอย่างแพร่หลายเมื่อประมาณช่วง10กว่าปีก่อนนะครับก็ช่วงพ.ศ. 2544 นั่นเองครับ
ค่ะต่อมานะคะชานมไข่มุกค่ะก็ไม่ได้ใส่แค่ในชาเท่านั้นค่ะเปลี่ยนมาใส่ในนมในกาแฟนะคะ
ครับ
ต่างๆนะคะและนอกจากนั้นก็ยังมีการเพิ่มเติมพวกเยลลี่พวกเฉาก๊วยไปด้วยนะคะ
เยอะไปหมดครับพุด
<laughs>
ดิ้งอะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็คือสาเหตุของความอ้วนทั้งนั้นเลย
ค่ะ เนอะใช่ค่ะ
ลดไว้บ้างก็ดีนะครับก่อนที่น้ำหนักตัวนะจะเพิ่มขึ้นแบบไม่รู้ตัวนะครับ